ครับ ก็ขอสวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็กลับมื้อแรกแหกหมาน กับการที่ออกมาทำคลิป อัดคลิปนะครับ ในการแสดงตัวตนผ่านสื่อโซเชียลนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ได้ไปเรียนนะครับ ไปอบรมนะครับ ในการผ่านคอร์สนะครับ กับทางบอสโจเพิ่นนะครับ เมื่อวานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เมื่อวานวันที่ 3 เนาะ วันที่ 3 สิงหาคมนะครับ หลังจากที่ไปเรียนกับทางท่านบอสโจเพิ่นแล้วนะครับ ก็เฮ็ดให้ผมนะครับ ได้ความรู้แล้วก็ได้แนวทางนะครับ พร้อมทั้งบอสโจแล้วก็ทางท่านวิทยากรทุกๆท่านนะครับ หลังจากที่นะครับ ผมนะครับบ่เคยรู้จักเรื่องโซเชียล แล้วก็บ่กล้าที่สิแสดงออกนะครับ บ่ได้เคยเล่นเฟซ บ่ว่าสิเป็นเฟซ เพจ ยูทูบ หรือติ๊กต็อกนะครับ ที่ทางสื่อโซเชียลนะครับ ผมบ่เคย บ่กล้าที่สิแสดงออก แล้วก็บ่เคยที่ได้มาศึกษาเรื่องนี้นะครับ ซึ่งนะครับ หลังจากที่ผมนะครับ ได้ไปศึกษาไปอบรมมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็เฮ็ดให้ฮู้แนวทางนะครับ เฮ็ดให้ฮู้แนวทาง จากที่ผู้เพิ่นสำเร็จแล้ว คือทางบอสโจนะครับ ผู้บริหารของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งผมก็เป็น FC เพิ่นนะครับ FC สาวน้อย เป็น FC บอสโจ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ฮู้คร่าวๆมาจากการเบิ่งช่องยูทูบนี่แหละครับ ก็เลยได้มาศึกษานะครับ ในแนวทางที่สิเฮ็ดจั่งใด ผลงานสิเป็นจั่งใดนะครับ หลังจากที่ไปศึกษามาแล้วนะครับ ไปศึกษาไปเล่าเรียนนำเพิ่นมาแล้วว่าผลงานสิออกมาเป็นแนวใด แล้วก็ในการนำเสนอถ่ายทอดนะครับ สิออกมาแนวใด ก็ขอสิฝากทุกๆท่านนะครับ ได้ติดตามเบิ่งแหน่เด้อครับ ว่าแนวทางสินำมาเสนอทางพี่น้องน่ะ ให้รับชมนะครับ แนวทางว่านะครับ สิพาไปเบิ่งนะครับ อิหยัง แล้วก็สิ่งที่นำเสนอน่ะ สิไปทางด้านใดนะครับ ก็ขอฝากทางช่องนะครับ สิได้นำเสนอออกมาทางช่องทางคือช่องยูทูบนะครับ ชื่อช่องนี่ก็คือ ส นะครับ ภาษาไทยนะครับ ส เสือ อ อ่าง ส หนุ่มทะเบียนนะครับ ตามด้วย J นะครับ ภาษาอังกฤษ J ใหญ่ O ใหญ่ แล้วก็ 1 ครับ JO1 แล้วก็ตามด้วย Official นะครับ O นะครับ ตัวพิมพ์ O ใหญ่ แล้วก็ ตัว F นะครับ double F I C L ตามด้วย JO1 Official นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ สายัณวานะครับ สายัณวาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ฝากนะครับทุกๆท่านติดตามเบิ่งผลงานนะครับ ในการที่สิทำคลิปได้มาให้พี่น้องเบิ่งในผ่านช่องทางของ YouTube นะครับ แล้วก็โซเชียลอื่นๆ สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็จะมีนะครับ ภาพบรรยากาศในการเรียนรู้เมื่อวานนะครับ ที่ทางบอสโจ และก็วิทยากรทุกๆท่านนะครับ ได้บางส่วนนะครับ บางส่วนภาพบรรยากาศนะครับ ที่เขาไปเล่าเรียนเมื่อวาน ก็สิได้มาให้ทุกคนนะครับ ทุกคนทุกท่านได้เบิ่งนะครับ ช่วงท้ายคลิปนี้ก็ฝากให้ไปติดตามเบิ่งกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ
กับบรรยากาศกับวันแรกในการเข้ามาเรียนรู้โซเชียลนะครับ วันที่ 3 สิงหา 67 นะครับ วันเริ่มต้น เดี๋ยวรอครับ รอนามสกุล รอชื่อนามสกุลครับ
ดีใจด้วยนะคะบุรีชาแนลค่ะ
ครับ ครับ
ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
ครับ
ให้ FC แฟนคลับนะคะทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเอาความรู้
เจ้ามีเมียจักห้าคนติล่ะ หาเมียจักห้าคนติล่ะ อาญะยอดวิวแล้วนะ แต่ว่าหัวน่ะสิแตกอาญะแล้วนะ หัวอาญะ บางคนมีลูก ลูกมาขอเงินไปโรงเรียน ด่าแต่ลูก ฮ้ายลูก ต่อไปจากนี้บ่ต้องฮ้าย เอิ้นมาดีๆ เอาเงินให้ ลูกหลา แม่อัพคลิปแล้วนะ แชร์ให้ด้วยลูก แล้วไปบอกเพื่อนอยู่โรงเรียนด้วยนะ นี่แม่มี YouTube ช่องใหม่นะ ชื่อนี้ ชื่อนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์